ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ อ่าแต่ที่อยาก เล่าสู่พี่น้องฟังนี่ก็คือที่เห็นนี่คือต้นบุญนาคนะครับ ต้นบุญนาคเป็นไม้ที่ทรงพุ่มหนาทึบมากนะครับ ทึบขนาดที่ว่าฝนตกหนักขนาดนี้นะครับ อ่าแต่มีพี่น้องของเรานะฮะสองคนนั่งอยู่ข้างล่างใต้ร่ม ต้นบุญนาคนะครับ อ่าไม่เปียกเลยนะครับไม่เปียกเลย เห็นไหมครับว่าบุญนาคนี่ทรงพุ่มเขามีใบที่หนาทึบมาก นะครับถ้าอยู่ข้างนอกนี่ฝนเปียกหมดฮะเปียกฝนหมดเลยนะครับ แต่อันนี้อยู่ใต้ร่ม ต้นบุญนาคได้อย่างสบายนะครับ นะครับ ฉะนั้นปลูกเอาไว้นะครับเป็นร่มเงาได้ดีมากเพราะว่าเป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับ มีดอกสวยงามมาก อ่าอันนี้ฝนตกก็เลยพอดีเห็นพี่น้องเขานั่งอยู่ใต้ร่มนะฮะไม่เปียกเลย อ่านี่คือลำต้นของบุญนาคนะครับ เห็นไหมฮะนั่งนั่งได้อย่างสบายเลยนะครับ อ่า ฉะนั้นพี่น้องที่อยากได้ร่มเงาตลอดทั้งปีนะฮะแนะนำต้นบุญนาคนะครับ ดอกสวยงามมากอ่าใบก็หนาทึบนะครับ น่าปลูกมากนะครับ